เคพี่อยากมาข้างหน้า
โอ๊ย
เริ่มเลยเริ่มเลย
ยัง
เริ่มค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างพี่การตอบรับจากแฟนมหาศาล
แฟนๆก็เหมือนให้การตอบรับดีทุกรอบเลยครับผมอย่างวันนี้มาเมื่อวานก็เจอกันวันนี้ก็เจอกันครับแล้วก็ดีใจมากๆมุ่งสู่100 ล้านแล้วอย่างที่เมื่อวานบอกเลยแล้วก็ดีใจที่เหมือนวันนี้ก็เข้ามาเช็ครอบที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าก็เต็มหลายๆโรงครับก็ดีใจ
หนังเรื่องนี้อย่างกี้และพี่อ่ะภูมิใจในกันและกันยังไงบ้าง
จริงๆก็ภูมิใจในตัวเขามากเพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า เราก็เห็นความตั้งใจของพีพีที่เขาทำในหนังเรื่องนี้นะฮะเพราะว่า จริงๆแล้วพีพีเนี่ยเขาก็จะมีความกังวลอะไรหลายๆอย่างในช่วงที่เขาอาจจะเหมือนกับว่าห่างจากงานแสดงไปนานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นถึงการเตรียมตัวของเขาattitude ที่เขาอยากจะทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็ไปลงเรียนเวิร์กช็อปไปเรียน acting ส่วนตัวของเขาแล้วรวมถึงเขาก็ไปขอเวิร์กช็อปเพิ่มขออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็พยายามจะ จูนกับทีมงานแล้วก็เตรียมตัวหลายๆอย่างมากในที่ผมเห็นมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจที่เขาตั้งใจทำงานนี้ออกมาอย่างเต็มที่แล้วหมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งที่มันออกมาอะไรเงี้ยเราทุกคนก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ผลลัพธ์ของเขาอะไรเงี้ย
ก็ดีใจแล้วครับแล้วก็ภูมิใจในตัวเขาเสมอสำหรับทุกๆความสำเร็จอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เรื่องแสดงเนี่ยหนูว่าเขาอาจจะไม่ต้องเรียน acting เพิ่มเพราะว่าเขา acting อยู่แล้ว เขา acting เก่ง
ก็เก่งเก่งนะเก่ง
แต่ก็จะเป็นพระเอก100 ล้านแล้วนะคะ
หนูแค่100 ล้านเขาไปเทียบพันล้านได้ไงอ่ะพี
โอ่้ ก็ถูกอ่ะไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็ดีใจครับภูมิใจทุกๆงานที่แบบว่าเราได้ทำด้วยกันครับผมแล้วก็
ครับเราเล่น
ดีใจเสมอที่มีเขาเป็น คนที่ ทำงานด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด
เราเริ่มติดใจการเล่นค่ะบอกว่าเราเล่นตลกแบบได้ตลก
comedy
comedy ได้ดีเลยเหมือนกันคิดยังไง
ก็ดีใจอะขอบคุณนะผมว่ามันเป็น รูปแบบงานในรูปแบบใหม่ละกันที่ผมอาจจะไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นหนังในธีมที่มันอาจจะดูจริงจังซีเรียสหรือว่าแบบดราม่าเป็นหลักอะไรเงี้ยส่วนงาน comedy อะไรเงี้ยผมว่ามันตอนก่อนที่เริ่มมันก็ต้องจูนแล้วก็ทำการบ้านหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่า ชอบดูคลิปตลกนะชอบดูแบบวิดีโอแบบตลกอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่ามีหลายอย่างที่แบบพอจะจับ sense แล้วก็เอามาแบบ develop ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆแล้วเราชอบแบบเป็นเล่น comedy หรือว่าจากที่เราเคยเป็นพระเอกพันล้านเรื่องแบบเฮ้ยน้ำตามาอย่างไรที่ตอนนี้ชอบหมด
โอ้ผมว่ามันคนละแบบเลยครับผมว่ามันสนุกคนละแบบเลย comedy มันก็จะมี beat ของมันมี pacing ของผู้กำกับมีเอกลักษณ์ของหนังแต่ละเรื่องหรือวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันก็แน่นอนหนัง comedy นะพอเราไปทำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นไปด้วยความสนุกสนานหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าหนังดราม่าผมว่ามันก็จะมี depth อะไรบางอย่าง ที่เราอาจจะ ไม่ได้ทำในหนัง comedy อะไรเงี้ยผมว่ามันก็สนุกแล้วก็ท้าทายคนละแบบ
แล้วอย่างน้องพีอะคะ ที่เล่นทั้งแบบทั้ง comedy แล้วก็แบบดราม่าขนาดนั้นนะคือว่าเขาแบบว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน
หนูว่าเขาน่าจะชอบ comedy อะค่ะเพราะว่าเวลาว่างๆเนี่ยเขาชอบดูแบบว่าตลกเขาชอบดูแบบ อะไรบ้างอะสามช่าชิงร้อยชิงล้านอย่างเงี้ยเขาดูทุกคลิปเลย
อ่า
อันนี้ดูเพื่อทำการบ้านมาเป็น
ไม่ดูเองอยู่แล้ว
ดูตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เขาจะเป็นคนชอบดูแบบหนังตลก
แล้วพี่พีรู้สึกไงบ้างกับชีวิตจริงเป็นคนดราม่าแต่ต้องมาเล่นหนังตลก
ชีวิตจริงเป็นคนดราม่าดราม่าเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
ไม่รู้
เอามาเรื่องอะไร
เริ่ม
ก็
ล่ะ
อ่ะ
ทุกเรื่องอะเห็นดราม่าก็
แล้วใครทำให้พี่ดราม่าเนี่ย
เออ
พี่ทำตัวเองยังไม่รู้เลยอ่ะ
และทุกวันนี้พี่ต้องเสียน้ำตาเพราะใครเนี่ย
เออ
ผู้จัดการพี่อยู่ไหน
ไม่สนใจ
ไม่สนใจเลยอะ
<laughs>
รู้ยังเขาพูดถึงไหน เสียใจเสียน้ำตาดราม่า
เกิดใจเสียตา
โอเคผู้จัดการบอกว่าเป็นคน
เออ
strong
อ่า
ถามถึงนั้นมาอยู่แล้วสมอง
ก็ strong บางเรื่องแล้วกัน
<laughs>
ก็พี่ว่าเรื่องนี้ก็ท้าทายครับพอเป็น comedy อะไรเงี้ยเป็นอะไรที่พี่ไม่ค่อยถนัดด้วยเพราะพี่รู้สึกว่ามันเหมือนมันต้องมีแบบพึ่งพาจังหวะความเป็นธรรมชาติมากเลย
ค่ะ
ก็มีทำการบ้านกับเวิร์กช็อปเยอะ
เรื่องนี้คือคาดหวังไหมคะแบบว่าเป็นมูว่าเอาสัก500 ล้าน1,000 ล้านเหมือนกับที่บิวกิ้นอย่างเงี้ย
ก็ได้เท่าไม่คาดหวังรายได้ดีกว่าแบบว่าอยากให้คนดูออกไปแล้วมีรอยยิ้มก็พอ
แต่ว่า challenge รักแรกพบเนี่ยคือจากเพลงแบบว่าน่ารักกิ๊กกุ้งต่ำอะไรเงี้ยกลายเป็นทุกคนเอามาเล่นแบบ
ครับ
แอบมีแบบมุกฮาๆกัน เป็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่ามันเซอร์ไพรส์เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า จริงๆแล้ว เพลงรักแรกพบมันเป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อ เป็นหนึ่งซีนที่มันเป็นซีนสำคัญในหนังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แค่รู้สึกว่าอ่ะพอมันแต่งมาแล้วอ่ะเราก็เลยแค่อยากจะเอาเพลงเพลงนี้ มา develop ต่อให้มันเป็นเพลงที่มันสามารถฟังได้ง่ายๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเอาไปลงแพลตฟอร์มแล้วก็ เอามาอยู่ในอัลบั้มของซองแดงแต่งผีด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า จริงๆแล้วตอนที่ ทุกคนเริ่มเอาไปทำ challenge กันเริ่มไปใส่แผ่นเสียงกันอะไรเงี้ยจริงๆตอนนั้นก็คือ MV ไม่ได้ปล่อยเลยนะคือแค่ปล่อยในสตรีมมิ่งแล้วก็เหมือนกับว่า ยังไม่ได้ผมจริงๆแล้ว challenge ที่มันเกิดขึ้นนี่คือจริงๆแล้วผมไปตามทำตามคนใน TikTok หรือว่าในโซเชียลมีเดียเลยนะหมายถึงว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มอะไรเงี้ยผมก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็หมายถึงว่าก็ดีใจแล้วก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ผมว่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนพีพีอะไรเงี้ยเราก็อมยิ้มที่คนชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยโดยที่เราแบบอาจ จะไม่ ได้คาดหวังกับมันมากอะไรเงี้ยครับ
แต่คิดไหมคะว่าเขาจะทำออกมาแบบว่า แบบกิ๊กแบบน่ารักเล่นตาเล่นหูเล่นตาอะไรกันด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ยผมว่ามันคือความสนุกของการใส่แผ่นเสียงเนี่ยนะมันทำให้แบบ เราเจอคอนเทนต์ที่แบบเฮ้ย คู่รักแบบน่ารักน่ารักเลยเราเจอคอนเทนต์แบบเพื่อนเล่นกันเราเจอคอนเทนต์แบบบางอันก็แบบทำออกมาแล้วมันดูแบบเอ้ยคิดในแง่มุมที่เราแบบคิดไม่ได้ว่าเขาตีความเนื้อเพลงเหล่านี้ออกมาได้ ในมุมที่เราคิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องสนุก ของการที่คนเอาเพลงไปเล่นแผ่นเสียงกันนะครับ
มีใครที่เราแบบรอเขาเล่น challenge เพลงนี้ไหมคะ
รอเขาเหรอฮะ
รอให้เขาเล่น challenge เพลงนี้ดี
ถ้ารอที่สุดก็น่าจะเป็นพี่ยงทรงยศนะครับ พี่ยงทรงยศสูงมากเพราะว่าผมขอเขาแล้วด้วยเขาก็ไม่ยอม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไหม
เราลองให้พี่พีขอไหมคะ
ให้พี่ลองขอดูว่าพี่ยงดอมทำ
พี่โทรไปยังไม่รับเลยเนี่ยพี่ยงอ่ะ
ได้หรือเปล่า
อาจจะถ่ายรูปอยู่ ยุ่งกับน้องๆวงบาส
ให้พี่พีรอใครเล่นไหมคะรอใครเล่นเพลงนี้
challenge เพลงนี้แหละครับ วิวีวับวับ พี่รอพี่หวานเจี๊ยบแล้วกัน พี่หวานเจี๊ยบเขาชอบอยู่แล้วในการทำ
พี่หวานเจี๊ยบเขาเป็น
challenge
กรรมการตัดสินอยู่ตอนนี้
แต่เพลงใหม่ก็เพิ่งปล่อยมาเป็นไงบ้าง
ครับ
See You Somewhere
See You Somewhere จริงๆแล้วเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งจะปล่อย MV วันนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับว่าแฟนๆก็ให้การตอบรับผ่านสตรีมมิ่งหรืออะไรเงี้ยหรือเอาไปใส่แผ่นเสียงอะไรเหมือนกันจริงๆผมว่าภาพรวมของเพลงในซองแดงแต่งผีอะไรเงี้ย แทบจะทุกเพลงเนาะเราก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับแล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าผมพูดถึง See You Somewhere ก็เป็นเพลงจบของหนังที่ผมรู้สึกว่ามันก็รวมความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างทั้ง ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงการตีความ ในมุมมองของผมเองแล้วผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีการตีความที่ไม่เหมือนกันเลย
ก็ไม่เพลงใจหล่นด้วยครับ ก็เห็นคนไป cover กันเยอะเลยครับก็ดีใจใช่ก็ดีใจมากๆก็เป็นแบบเป็นเพลงช้าละกันปกติไม่ค่อยปล่อยเพลงช้า ก็เป็นเพลงช้าความหมายดีๆก็ อยากให้ทุกคนไปฟังกันครับ ตอนอัดเหรอครับ หนูก็คิดถึงตอนหนูอกหักอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย ใครกันนะ
ใครกันนะ
มันนานอีกแล้วอ่ะ มันก็จะแบบ แป๊บๆแบบเจ็บจี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะฝากคนที่แบบทำให้เราอกหักไหม
ฝากคนที่เราไม่เราอกหักนะ
ฝากถึงคนคนนั้น
ก็
พี่หวานเหรอ พี่หวานทำพีพีอกหัก
คนที่ทำให้เราอกหักนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้เจอกัน
งานก็ปังแล้วเพลงก็ปังแล้ว เห็นว่าจะเรื่องนี้จะไปฉายที่ต่างประเทศ
ครับ
30 กว่าที่แล้วครับผมกับการฉายเรื่องซองแดงแต่งผีก็ดีใจมากๆครับที่เหมือนหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำให้แฟนๆ
อ่าฮะ
international fan เนาะหลายๆคนรู้สึกว่าแบบว่าชอบกันด้วย แล้วก็หนังก็จะทยอยฉาย 30 ที่ตามที่ Official กำหนดครับผมก็รอติดตามกันได้ครับว่าเป็นที่ไหนบ้าง
สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์
สงกรานต์
สงกรานต์นี้
สงกรานต์โอเค
งานแน่น
งานแน่นงานฉ่
ฮะ
เป็นปีแรกเนาะที่เรารับสงกรานต์กัน
ใช่จริงๆไม่เคยปกติเราไม่เคยรับงานสงกรานต์เลยเนี่ยแต่ว่าทำไมถึงรับปีนี้เพราะอะไร
ก็เธอรับไง
เราก็ตกลงรับพร้อมกันนั่นแหละ
ก็เธอรับไงก็ต้องรับไง
ฉันก็ต้องรับสิเพราะฉันเพิ่งกลับมา
เออ
เพราะว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไร
ก็ฉันไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้เจอแฟนๆไม่ได้เจอไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ เราก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสงกรานต์เราหนีเที่ยวอีกมันก็เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะ
ก็
ไม่ได้เจอแฟนๆสักทีเราก็รู้สึกว่าอ่ะสงกรานต์มันก็เป็นบรรยากาศที่ดีด้วยแล้วปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลอง เล่นงานสงกรานต์ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เต็มเปียกเต็มที่เลยไหมจ๊ะ
ก็
โอ
แฟชั่นสงกรานต์เหรอครับ
้ ต้องเปียกฉ่ำๆ
คือพี่เป็นคนกลัวน้ำอะไรอยู่แล้วไง
ถึงว่าไม่ค่อยอาบน้ำเลย
กลัวน้ำ เป็นการรักษาผิว
อ่า
เป็นเคล็ดลับรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวผิวแห้ง
ปีนี้เปียกไหมคะปีนี้จะเปียกไหมคะ
ก็เปียกก็เปียกทุกปีอ่ะ
อ่า
ก็ปกติแบบไปเล่นกับเพื่อนๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยปีนี้ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างลองเป็นคนแบบว่าไปร้องเพลงบ้าง
ปกติเขาก็ไปปาร์ตี้ไปอะไรของเขาอยู่แล้วพี่เขาเป็นสายแบบ outgoing สุดๆ
เราหนูแค่ไปแบบสัมผัสแบบประสบการณ์แบบวัฒนธรรม
อ่า
เข้าใจปะเขาจัดมาเขาบอกว่าสื่อความเป็นไทยก็ต้องไปแบบ เขาเรียกว่าไปสัมผัส
อ่า
ฝากค่ะฝากแฟนๆหน่อยว่ามาเจอเรา
ครับก็จริงๆแล้วสงกรานต์ปีนี้นะครับเราสองคนก็ไม่ได้ไปไหนนะก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วมีโชว์
ครับ
หลายๆวันเลยนะครับในช่วงสงกรานต์ยังไงถ้า
ก็ประกาศไปแล้ว2 ที่
ใช่ครับครับผม
ก็บิวกิ้นมี3 หรือ4
โอ้ยไม่ขนาดสาม
3
ก็ถ้าใครว่างก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับผมนะทั้งผมและพีพีเลยนะครับผม
โอเค
โอเค
อวยพรสงกรานต์
โอเค
สงกรานต์ก็ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็
แล้วก็ยกกล้องแล้วเขาก็เอาลง
อวยพรสงกรานต์สิใครเดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวคนที่เรารักให้สนุกครับไปเล่นน้ำก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพครับผมแล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่าลืมไปเปลี่ยนยางที่บิ๊กบิ๊ก
อ๋อ อ่า ครับ
ไหนครับโกเออยู่ไหน
แสดงว่าเราจะเสียเดี๋ยวไม่ได้
โอเค
ครับก็สงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยถ้าอยากจะปลอดภัยสบายใจก็อย่าลืมมา ตรวจเช็ค30รายการที่ B-Quik กันได้นะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีกับครอบครัวนะแล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารักเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครว่างๆไม่รู้จะทำอะไรอย่าลืมเข้ามาดูซองแดงแต่งผีกันได้นะครับ
เปิดค่ะ
เฮ้ยแต่แล้วก็เราก็เนี่ยเดี๋ยวเอากล้องลงอ๋อ ครับ